หนูชื่อฟ้านะคะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ พอดีคุณมาลาให้หนูมาเป็นพยาบาลพิเศษดูแลคุณเพชรค่ะ
งั้นดีเลย เดี๋ยวฉันมีเรียนพอดี
ฝากด้วยนะได้ค่ะไปเลย อันนี้ค่ะคุณเพชร มีซุปเห็ดร้อนๆนะคะ เห็นคุณมาลาคุณแม่คุณเพชรบอกว่าคุณเพชรไม่ทานไข่ไม่สุก ฟ้าก็เลยจัดเป็นสลัดกับไข่ต้ม ทานได้ไหมคะ
อืมทำการบ้านมาดีนะเนี่ยเราเนี่ย
เดี๋ยวฟ้าปรับเตียงให้นะคะ มาค่ะ โอ๊ย คุณเพชรฟ้าขอโทษค่ะ เดี๋ยวฟ้าไปตามคุณหมอให้นะคะ
ไม่ต้อง ไม่ใช่ฉันหรอก ที่จะเป็นอะไร
ฮะ